สวัสดีครับ เพื่อพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอามิตรรักทุกท่านนะครับ ยินดีกับรับเข้าสู่ช่องเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับสำหรับช่องเหรียญกษาปณ์ไทยก็ต้องเป็นช่องน้องใหม่นะครับ ที่ถูกทำขึ้นมาจัดตั้งขึ้นมา เพื่อแบ่งปันข้อมูลข่าวสารทางด้านเหรียญกษาปณ์ของสะสมนะครับ ให้กับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าโดยเฉพาะเลยนะครับเพื่อที่พ่อแม่พี่น้องที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ไม่ได้อยู่ในวงการของนักสะสมเนี่ยจะได้ทราบข้อมูลนะครับว่าเหรียญกษาปณ์แบบไหนที่มีราคาเหรียญกษาปณ์แบบไหนที่มีราคาสูงนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทางช่องเหรียญกษาปณ์ด้วยนะครับเหรียญกษาปณ์ไทย จะได้หาข้อมูลดีๆมาพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องแจ้งข่าวคราวให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับสำหรับวันนี้นะครับทางช่องเหรียญกษาปณ์ไทยจะมาพูดถึงเหรียญ อีกหนึ่งเหรียญชนิดราคานะครับซึ่งเหรียญชนิดนี้เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับแล้วก็เหรียญที่ระลึกแบบนี้ ทางช่องเหรียญกษาปณ์ไทยก็ยังเชื่อว่าอยู่ในมือของพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับแต่ พ่อแม่พี่น้องเคยเช็คไหมว่าเหรียญแบบนี้จะมีราคาและมูลค่าสูงนะครับสูงถึง สามพัน บาทสำหรับเหรียญกาญจนาภิเษกชนิดราคาสิบบาทนะครับสำหรับเหรียญกาญจนาสิบบาทในจำนวนการผลิตก็ต้องบอกกล่าวกับพ่อแม่พี่น้องนะครับว่าผลิตมาเยอะมากๆเลยนะครับเป็นพันล้านเหรียญแล้วก็จะมีเหรียญบางเหรียญนะครับที่เกิดเขาเรียกว่าเกิดการ ผิดพลาดปั๊มเคลื่อนปั๊มซ้อนนะครับแล้วเหรียญแบบนี้จะมีราคาและมูลค่าสูงนะครับ ยังไงก็ช่วยกด กระดิ่งนะครับยิ่งๆให้เป็นกำลังใจของขวัญในการหาข้อมูลมาบอกกล่าวเกี่ยวกับเรื่องเหรียญให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับครับผมมาดูเหรียญลักษณะคร่าวๆนะครับสำหรับเหรียญกาญจนาภิเษกด้านหน้าจะเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับพระพักตรงแล้วก็จะมีตัวอักษรนะครับภูมิพลอดุลยเดชนะครับสยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรนะครับสำหรับเหรียญสิบบาทด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังนะครับด้านหลังนี่ก็จะเป็นตราสัญลักษณ์ งานฉลองสิริราชสมบัติ นี่ครับผมของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับห้าสิบปี นี่ครับผมนี่คือเหรียญ ธรรมดานะครับสำหรับเหรียญธรรมดานี่นะครับลักษณะเหรียญแบบนี้นี่ถ้าราคานะครับราคาที่ ทางช่องเหรียญกษาปณ์ไทยสืบมาดูมานะครับ ราคาเหรียญก็จะอยู่ที่ สิบสอง บาทนะครับ เท่าหน้าเหรียญหรือ สิบสอง บาท ณ ปัจจุบันนี้ยังไม่ถึง สิบห้า บาทนะครับ ถ้าเป็นเหรียญธรรมดาแบบนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวทางเหรียญกษาปณ์จะให้พ่อแม่พี่น้องดูเหรียญอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ซึ่งมี ราคาค่อนข้างสูงนะครับ ลองลองดูนะครับ ด้านหน้าด้านหลังนี่จะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ถ้าเกิดเราขยับมาแบบนี้ ทำให้พ่อแม่พี่น้องเห็นเห็นนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นความผิดปกติไหมครับ ความผิดปกติของเหรียญนี้นะครับ เดี๋ยวดูอีกทีนะครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญสิบบาทพระเศียรตรงนะครับ ถ้าเป็นเหรียญธรรมดาพระเศียรตรงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเหรียญแบบนี้นะครับ จะเป็นเหรียญพระเศียรสลับนะครับ หรือว่าพระเศียรกลับนี่ด้านหัวด้านก้อยนี่หันไปคนละทิศทางนี่แบบนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่ไม่ธรรมดานะครับ เป็นเหรียญผิดปกติ เพราะฉะนั้นเหรียญผิดปกติแบบนี้จึงมีราคานะครับ ยิ่งถ้าเกิดเป็นเหรียญพระเศียร กับพระเศียรสลับแบบนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ราคาสูงมากนะครับ สองพัน ถึง สามพัน บาท ถ้าพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา ถ้าเกิดใครมีเหรียญแบบนี้นะครับ ลองลอง ดูนะครับ ถ้าเกิดเป็นเหรียญแบบนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่มีราคาแล้วก็มูลค่าสูงนะครับ สามพัน บาทก็ถึง ครับผมวันนี้ทางช่องเหรียญกษาปณ์ไทยมี แบ่งปันข้อมูลข่าวสารทางด้านเหรียญกษาปณ์ให้กับพ่อแม่พี่น้อง แต่เพียงเท่านี้นะครับ พ่อแม่พี่น้องลองลองดูนะครับ ยังดีกว่านำเหรียญนี้ไปใช้หรือว่าไปทอนนะครับ ถ้าเกิดเป็นเหรียญแบบนี้นะครับ ก็มีมูลค่าสูงแล้ว สามพัน บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดมีเหรียญธรรมดาก็สามารถเก็บเอาไว้ได้นะครับ เพราะว่าราคาปัจจุบันนี้อยู่ที่ สิบสอง บาท แล้วก็ไม่เกิน สิบห้า บาทก็เกินหน้าเหรียญแล้วนะครับ สำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีขอบคุณครับ